สมัยนี้มันไม่มีการส่งลิงก์ให้กับคนไทยแล้ว แล้วก็ไม่มีต้องให้กดเลขเก้าหรืออะไรพวกนี้แล้วครับ
โหลดแอปก็ไม่มี
โหลดแอปไม่ต้อง เพราะว่ามีแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวครับ เครื่องตัวนี้ครับที่ผมได้พยายามสอบถามเพื่อนร่วมงานนะครับ เขาบอกเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องดูดเงินครับ มันจะดูดเงินได้เจ็ดสิบบัญชีต่อวันครับ ก็คือว่าแค่ลูกค้ายืนยันตัวตนครับ มันจะมีคนทำงานอยู่หลังบ้าน คอยเข้าสู่ระบบบัญชีของเราทั้งหมดครับ เป็นคนจีน
แต่ว่าคนที่ควบคุมเครื่องเนี่ยไม่ใช่คนไทยเป็นคนจีน
ไม่ใช่ครับ เป็นคนจีนครับ พยายามอย่าไปไปตอบรับครับ โดยการบอกไม่ไม่ไม่แล้วก็วางสายไปอะไรประมาณนี้ครับ อย่าไปคุยนานพี่ เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะไม่ทำการตัดสาย นอกจากคุณพี่จะทำการตัดสายเขาเอง เครื่องที่ผมเห็นนะครับ ที่ผมรับทราบมาคือเขาซื้อมาในราคานะครับสี่ร้อยดอลลาร์ ก็เปรียบเทียบแล้วก็ประมาณ
ไม่ไม่ใช่สี่ล้านด้วยสี่ล้านดอลลาร์
สี่ล้านดอลลาร์ครับ เปรียบเทียบก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านต่อเครื่อง ทั้งหมดมันมีสี่เครื่องครับ ก็คือว่าการทำงานของเครื่องนี้ครับ ผมก็คือว่ามีข้อมูลของคุณของของคุณของคุณพี่เนี่ยครับทั้งหมดแล้ว และทีเนี้ยผมต้องการโทรมาเพื่อให้คุณพี่ยืนยันก็คือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน การเราจะทำการยืนยันเลขบัตรประชาชนนะครับ คือเวลาคนไทยนะครับไปทำธุรกรรมต่างๆครับ เดี๋ยวนี้ต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับ การเปิดบัญชีก็ต้องใช้บัตรประชาชน เพราะเลขบัญชีกับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนจะผูกด้วยกันครับ พอเราได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี้ยมาแล้วครับ ก็คือว่าให้ลูกค้ายืนยันตัวตนครับ ว่าเลขเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถูกต้องหรือเปล่า ผมก็จะทำการถามว่าเลขบัตรประชาชนของคุณนะครับ ถูกต้องหรือเปล่า ตรงนี้ เขาก็จะบอกอ่าใช่ครับ แล้วคุณติดต่อมาจากไหนอะไรยังไง ผมก็ทำการอ้างว่า ผมติดต่อมาสมมุตินะครับ จากปปง ดี เอส ไอ นะครับ จากกรมศุลกากรนะครับ หรืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พยายามจะถามเขาว่าบัญชีของคุณเนี่ยอ่าใช่เป็นเลขบัญชีนี้ไหมอ่าไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่า พอเขาบอกถูกต้อง ผมก็จะลุกเอาโทรศัพท์ที่ผมคุยกับลูกค้านะครับ เข้าไปเสียบที่เครื่องตัวนี้ครับ แล้วเครื่องตัวนี้มันก็จะรันระบบของมันเองนะครับ แล้วก็จะมีคนทำงานหลังบ้านก็คือเป็นคนจีนนะครับ คอยอยู่ข้างหลังเครื่องนี้ แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่ครับ ทั้งหมดอ่าสี่เครื่อง เครื่องก็สี่ตัว เวลาเราบอกข้อมูลพอลูกค้ายืนยันตัวตนเสร็จบอกใช่ แล้วก็กด enter มันก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่อง และทางหลังบ้านก็จะทำการเจาะระบบหรือการแฮ็กโทรศัพท์เราครับ เพื่อเข้าแอปสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ของเรา เพื่อไปทำการดูดเงินในบัญชีออกมา ครับแบบว่าดูดออกมาแบบว่าไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวครับ คือว่าต้องหายอดให้กับทุนจีนนะครับ ต่อวันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ ต่อวัน แล้วก็สายที่เขาให้เราโทรนะครับ คือมีข้อมูลของเป็นราชการของคนไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตามประชาชนบ้านเรือนทั่วไปที่มีการแบบ มีการหมุนเวียนเงินในเงินบัญชีเยอะอะไรต่อเดือนนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบ พอตรวจสอบเสร็จ เราก็จะโทรไปหาคนนี้ เหมือนเขาเจาะจงมาให้แล้วครับ แล้วให้เราแค่ทำการยืนยันตัวตนกับทางเรา แค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมครับ ชื่อวันเดือนปีเกิด เลขบัญชีของธนาคารที่เราเอ่ยไปทั้งหมด นี่ก็จะดูดได้แค่ขอให้คุณพี่ถือสายรอแค่สองนาทีหรือสามนาทีแค่คุยกับเขาครับเขาก็จะพยายามเบี่ยงเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นเรื่องอื่น เพื่อให้เวลามันถึงกำหนดเขา ประมาณนี้ครับ แล้วหลังบ้านก็จะทำการต่อโดยการแฮ็กระบบโทรศัพท์เรา ถ้าเป็น iPhone ถ้าเกิดว่าถูกแฮ็กเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า iPhone คุณไม่พร้อมใช้งานหนึ่งนาที ถ้าเป็น Android มันจะขึ้นว่าอ่าข้อมูลตรงเนี้ย อ่าไม่ไม่ถูกต้องโปรดถือสายรอ แล้วโทรศัพท์เราจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ ก็คือตอนนั้นนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเราครับได้ทำการเจาะระบบเรียบร้อยแล้ว แล้วทำการดูดเงินอยู่ แล้วพอคุณปิดเครื่องหรืออะไรเงี้ยเปิดออกมาปุ๊บเงินทั้งหมดนะครับจะหายหมดเลย